จับส่งผาดบายังไปยังมาเอิ้นหาน้อง เจ้าไปแต่งงานจินน้อง เมื่อเดือน12ปีกายผ่านมา อายมีแต่เศร้า ทุกมือนั่งเมากอดขวดสุรา เมา แล้วนอนเป็นหมู่หมา ผลงานไผลาน้องจำได้ บ่ จำได้บ่น้อน้องจำได้บ่ ผลงานไผ ลา เฮ็ดให้อายเป็นบ้า เมา แล้วแก้ผ้าห้องตามถนน ผลงานไผลา ผลงานเจ้าแม่นบ่หน้า มน เฮ็ดให้อายนี่เสียคน นอนข้างถนน เสียเส้น ย้อนภาย <laughs> วัดดีพี่น้อง เมื่อว่าจะเป็นพี่น้องฟังซ้ายพี่น้องฟังขวาหรือว่าพี่น้องทางต่างประเทศนะพี่น้องเนาะไทบ้านท่ายมก็ขอสวัสดีทุกทุกคนนะพี่น้องเด้อ โอ้พี่น้องนะ ได้ไปเห็นข้าวแล้วพี่น้องนะ ตามสื่อต่างๆนะพี่น้องตามสื่อโซเชียลต่างๆนะพี่น้องเนาะโอ้จนในห้องเลยพี่น้องเนาะ ไอ้บ่อยากเสือสายตา ว่าภาพข้างหน้าสิเป็นความจริง <laughs> มันบ่น่าเสียพี่น้องบ่เสียแทบจะบ่เสียสายตาอีหลีพี่น้องนะเห็นที่แรกล่ะ ผมก็นึกว่าเป็นเฮ็ดคอนเทนต์พี่น้อง แต่ว่าเบิ่งไปเบิ่งมามันบ่เป็นคอนเทนต์พี่น้องนะมันเป็นเรื่องจริง <laughs> นั่นก็คือ คนทางฝั่งลาวพี่น้องนะ ไปต่อแถวแออัดกันอยู่ร้านทองพี่น้อง <laughs> ไปหยังพี่น้องว่าไปขายทองพี่น้อง พากันไปขายทอง เอาทองไปขายเอาคำไปขายนั่นนะพี่น้องนะ ในขณะพี่น้องในขณะที่ทองลงราคา ในขณะที่ทองลงราคาแต่คนเล่าแห่กันไปขายทองพี่น้อง <laughs> โอ้บ่อยากเสียสายตาพี่น้องนะ บ่อยากเสียว่ามันเอ๊ะเนาะพี่น้อง ถ้าเป็นประเทศไทยพี่น้องนะถ้าทองลงราคานะ <laughs> ก็จะแห่กันไปซื้อพี่น้องบ่เขาแห่กันไปขายก็จะแห่กันไปซื้อ ก็เมื่อใดทองขึ้นเขาจะแห่กันไปขายพี่น้องมันตรงกันข้ามพี่น้องนะมันตรงกันข้ามมันตรงกันข้ามกับคนฟังลาวเฮ็ดพี่น้อง มันตรงกันข้ามเลยพี่น้องนะ ตรงกันข้ามเลยละคนละขัวเลย <laughs> คนละขัวคนละแนวความคิดเลยนะพี่น้องนะ แปลกพี่น้องเนี่ยผมว่าเป็นเรื่องแปลกนะ เป็นเรื่องแปลกพี่น้องเป็นเรื่องแปลกนะ ที่เขาจะบ่ใครได้เห็นบ่อยๆพี่น้องนะภาพแบบนี้เขาบ่ได้เห็นบ่อยๆพี่น้อง คนทั่วโลกเขาไปเฮ็ดพี่น้อง <laughs> นอกจากฟังเล่าพี่น้องอีนี้แล้วคนทั่วโลกเขาไปเฮ็ด เพราะว่าทองลงราคานี่ แทนที่เขาจะบ่ไปขายเนี่ยเขาจะไปซื้อมาตุนไว้นะ โอ้สำหรับคนที่มีเงินนะพี่น้องเด้อนะ เป้าฉวยโอกาสเป้าฉวยโอกาสตอนนี้เลยซื้อไว้เลยพี่น้องซื้อไปเลยนะ มันบ่ลงไปตลอดดอกพี่น้อง ทองคำนั่นน่ะ พี่น้องสังเกตบ่ปีกายนี่มันเท่าไหร่ แล้วปีนี้มันขึ้นมาเท่าไหร่ คิดซ้ำนั่นกับพ่อพี่น้อง นะ แล้วก็ให้ไปสังเกตแนวนึง <laughs> ขันทองมันสิลงราคาไปเรื่อยๆเรื่อยๆบ่มีว่ามือสิขึ้นนะ ร้านทองเขาสิซื้อไปเพื่อหยัง ร้านทองเขาสิซื้อไปเพื่อหยังพี่น้อง โอ้ย <laughs> นะคนที่รวยก็คือร้านทองพี่น้องคนที่รวยในขณะนี้คือร้านทองนี่ดิ คนที่จนสองเด้งนะประชาชนคนที่ไปขายทองนั่นแหละพี่น้องอีเด้สองเด้งถ้าเบิ่งเด้อว่าเสียผมสองเด้งนะเจอจนสองเด้งเลย สองเด้งเดี๋ยวจะบอกสุวรรณว่าเด้งหยังนะ แต่ว่าบ่พลาดแน่นอนนี่ดิเจอเด้งสองเด้ง นะขาดทุนสองเด้งได้แท้ <laughs> ขาดทุนสองเด้งเลยละอีดิพี่น้องนะโอ้แปลกพี่น้องนะเป็นเรื่องแปลกๆอีดิแปลกพี่น้องแปลก มันเป็นเรื่องแปลกพี่น้องนะมันบ่มันเรื่อง มันบ่มันบ่เรื่องแปลกมันเรื่องแปลกพี่น้องนะ ปกตินี่คนเขาจะไปขายทองขายย่ำมันขึ้นย่ำทองขึ้นราคาเขาจะไปขายพี่น้อง <laughs> แต่คนลาวแห่กันไปขายย่ำทองลงพี่น้อง <laughs> แล้วก็ย่ำทองขึ้นพากันไปซื้อไว้พี่น้อง นี่ดิสาเหตุผมเห็นใน YouTube หลายๆช่องแล้ว ที่ผ่านมาน่ะ ไปซื้อไปก่อน ไปซื้อไปก่อนเดี๋ยวมันจะขึ้นสูงกว่านี้ แล้วย่ำขายก็คือกันไปขายก่อน เดี๋ยวมันจะลงต่ำกว่านี้ <laughs> นี่เราพี่น้องนะ มันเป็นอุปทานหมู่พี่น้องนะมันเป็นอุปทานหมู่นะอุปทานหมู่เลยเด้อ อุปทานหมู่เนี่ยโอ้พี่น้องเอ้ย เสียหายหลายแรงเลยล่ะพี่น้องนะเสียหายหลายแรงเลยพี่น้องนะ คนเสียหายคือคนส่วนรวม <laughs> แต่คนได้ผลประโยชน์คือคนคนเดียวพี่น้องนั่นก็คือร้านทอง <laughs> โอ้ย นะถ้าเป็นสุภาษิตฟังไทยเขาเอิ้นว่ากระต่ายตื่นตุ่ม กระต่ายตื่นตุ่มนะ เรื่องยังบ่ทันได้เกิดได้ยินแต่แค่ข่าวลือเท่านั้นนะพี่น้อง แตกตื่นแล้วพี่น้อง <laughs> โอ้ยมันคือเป็นจังซั่นพี่น้องเอ้ย โลกโซเชียลก็คือหลายอยู่ โลกโซเชียลคือหลายอยู่โอ้พี่น้องนะ ที่มาเว้านี่ก็ว่าแม่นหยังเด้พี่น้องเหลือโตนชาติบ่อยากให้พี่น้องเสียเปรียบ <laughs> บ่อยากให้พี่น้องเสียเปรียบพี่น้องสังเกตง่ายๆ คันร้านทองเขาปิดร้าน เขาบ่รับซื้อ นั่นละทองเขานี่ปัญหา <laughs> อันตราบใดที่เขาเปิดร้านรับซื้ออยู่นี่แหละแบบรับซื้อสนิทที่ซื้อบ่อันน่ะนะโอ้ย <laughs> นะคนรวยก็คือร้านทองล่ะพี่น้องนะ โอ้ยการตลาดนะเขาเจ๊งก็มาเฮาอีกพี่น้องร้านทองนะ <laughs> เขาซื้อถือยามมื้อเช้าไอ้ ขายแพงยามมื้อแลง เนี่ยเขาก็หมุนเงินคือกัน โอ้ยตอนนี้ ร้านทองเนี่ยรวยอือซ่าเลยพี่น้องนะ คันผู้ใดมีเงินมีทองช่วงนี้พี่น้อง คนที่อยู่ฝั่งลาวพี่น้องเด้อ ให้ไปซื้อมาไว้เลยให้ไปซื้อมาไว้เลยนะ แล้วเงินกีบนะเขาก็บ่ฮู้ว่ามันสิแข็งค่าแบบนี้บ่นะ เพราะว่าเรทภายนอกน่ะมันยังปกติอยู่ แต่ว่าเรทภายในน่ะพากัน โอ้ขึ้นลง 3-4 เที่ยผลมือนึงอ่ะแม่นบ่ล่ะ แต่ว่าเรทภายนอกยังปกติ ไปเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเรทแลกเปลี่ยนเงินตรานะ ระหว่างประเทศน่ะของธนาคารโลกเขาออกมานั่นน่ะ มันยังบ่มีแนวโน้มว่าเงินกีบมันสิแข็งค่าเลยพี่น้องนะโอ้ยพี่น้องเอ้ยนะ โอ้ยมีประเทศเดียวเนี่ยพี่น้องนะ <laughs> เฮ็ดเรื่องแปลกมาให้คนเบิ่งอีกแล้วพี่น้องนะเฮ็ดเรื่องแปลกๆมาให้เบิ่งอีกแล้วพี่น้องนะ ซึ่งเหตุการณ์แบบนี้นี่มันหาเบิ่งยากอีหลีพี่น้อง <laughs> หาเบิ่งยากนะ เพิ่งเห็นประเทศลาวเนี่ยแหละพี่น้องนะ เวลาทองขึ้น บ่ขายขายยามทองลงโอ้ยเงิดเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> มื้อนี้ผมมีคลิปหนึ่งไม่เบิ่งพี่น้องนะ อยากให้พี่น้องเบิ่งคลิปนี้ให้มันจบพี่น้องคันพี่น้องเบิ่งคลิปนี้จบ หมู่เจ้าสิได้ฮู้จักทันทีเลยว่า มันเป็นด้วยสาเหตุหยัง <laughs> คนลาวเพิ่นจึงแห่มาขายทองหรือมาขายคำในขณะที่ทองมันลงคำมันลงพี่น้องนะอยากให้เบิ่งให้จบพี่น้องแล้วพี่น้องที่เข้าใจเองว่า มันเป็นย้อนสาเหตุอีหยังพี่น้องเด้อ <laughs> แต่ก่อนอื่นต้องขออนุญาตนะพี่น้องเนาะขออนุญาตเจ้าของคลิปเพิ่นพี่น้องเนาะ ขออนุญาตนะพี่น้องเนาะ ไปพี่น้องไปเบิ่งนำกันแล้วก็เบิ่งให้จบพี่น้องแล้วเบิ่งจบแล้วพี่น้องที่เข้าใจเองว่า มันเป็นย้อนเหตุหยัง <laughs> คนลาวจึงแห่มาขายทองคำหรือว่าขายคำในขณะที่คำมันลงพี่น้องไปพี่น้องไปเบิ่งนำกัน
มันทางหลักของอันประเทศของเฮาเขาละถามว่าเป็นเราได้48 ปี ประเทศชาติได้รับการปลดปล่อยมาฮอดเดี๋ยวนี้นี่เบิ่งทางเส้นใดของอันประเทศของเฮามีความยุ่งยากหนักหน่วงพอสมควร
อันนี้ประชาชนก็ตั้งปัญหาว่ารัฐบาลเฮานี่เก็บเงินได้แล้วนี่บ่เส้นทางที่เฮานี่คือว่าบ่มีการซ่อมแปลงซ่อมแปลงก็ซ่อมแปลงเล็กๆน้อยๆลักษณะว่าตาบนั้นตาบนี้ไปบ่คือบ่ฮอด2 เดือนเพแล้วอันตาบนั่นน่ะ มันเลยเป็นนั่นแหละ ปัญหาเข่งหอนเฮาหลายอันในปัญหาถามเดี๋ยวนี้แต่ว่าพวกเฮาบ่มีเงินจะแก้ไข ย้อนว่าปัญหาเงินเฮามันเป็นอย่างนี้
มันคือฮู้เบิดทุกเรื่องแต่บ่เข้าใจ มึงนั่นบ่ฮู้หยัง วิพากษ์ไปมึงอยากเบิ่งมึงก็เบิ่งโครงสร้างพัฒนาเขาติ มึงเห็นบ่เขาจะคนมีเงินเขาจะมาลงทุนมึงยังสิว่ากูสิทุกข์อีกเบียร์กินจนฮากกินจนขี้ออกมึงมีปัญญาเมาคือกูบ่มึงมีเวลาแล้วมึงมาเลาะเบิ่งประเทศลาวน่ะห้างฮ้านแต่ละจุดแต่ละบ่อนนั่นมึงบ่ต้องเว้าแต่ปากวิพากษ์วิจารณ์จังซั่นจังซี่โอ้ยโอ้ยโอ้ยตายแล้วตายแล้ว กูฟังกูเมื่อยฟังแล้ว เว้าทางมันสร้างสรรค์ที่เกิดเป็นคนทั้งที่ฮะ
พรรคประชาชนปฏิวัติลาวผู้แต่งตั้งและนำพาผู้ไทยชนะของการปฏิวัติลาวมันยัง
ຂໍສະແດງຄວາມຍ້ອງຍໍຊົມເຊີຍບັນດາພີ່ນ້ອງຮ່ວມຊາດທີ່ຮັກແພງທັງຫຼາຍ ນະໂອກາດນີ້ຈົ່ງພ້ອມກັນຕົບມືຊົມເຊີຍ ແລະເວົ້າຕາມຫຼັງຂ້າພະເຈົ້າຢ່າງດັງໆວ່າຊົມເຊີຍ ຊົມເຊີຍ ຊົມເຊີຍ ຊົມເຊີຍ.
เขาละถามว่าเป็นแนวใด48 ปี ประเทศชาติได้รับการปลดปล่อยมาฮอดเดี๋ยวนี้นี่เบิ่งทางเส้นใดโดยเฉพาะแม่นทางหลัก
วิพากษ์วิจารณ์จังซั่นจังซี่โอ้ยโอ้ยโอ้ยตายแล้วตายแล้วถ้ามึงอยากเบิ่งมึงก็เบิ่งโครงสร้างพัฒนาเขาติ